สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้ำพริกปลาย่างนะครับผม แล้วก็ปลาสลิดทอดนะฮะ
โอ้
พร้อมกับผักต้มผักสดนะฮะ
สีแดงแป๊ดเลยอ่ะโอ้โห
จิ้มอร่อยป่าวะ
จิ้มนิดเดียว ก็เผ็ดจัง
ล้ำนะ
ก็ท่า
ล้ำล้ำ นี่ ของแซ่บคุณผู้ชม วันนี้ฉาบน้ำมันมา
ผักกันจอง
อันนี้ฟักทอง
ผักทองเลยเนี่ย
พูดไม่จบ
<laughs>
<laughs> ยกไปเป็นตัวเลยฉีกเลย จำเข้าไป หวานอ่ะ ไม่ทันบอกผักเลยว่ามีอะไรบ้าง จ้วงเลยอ่ะ
หิวข้าว
ค่อนข้างเผ็ดนะผู้ชมน้ำพริกวันนี้
กินเยอะไม่ได้ เผ็ดเลยอ่ะ
น้ำกับปลาสลิดอ่ะ
อร่อย มันจะเนื้อมันจะมันๆ ถ้าตัวเล็กนี้เนื้อมันแอบเยอะนะ นี่
ถั่วพลู อันนี้ยายเขาเก็บมาใหม่ๆมาให้
นะ สีมันสดมาก
<laughs> หวานหวานเนาะ
หวาน
ผักสด
ผมชอบมันนี้ที่สุด ทั้งกรอบ ทั้งแบบ มันอร่อยอ่ะชอบ กับปลา จำน้ำพริกเข้าไป
หาตัวใหญ่ๆไม่มีตัวแบบเท่าฝ่ามือไม่มีวันเนี้ย
ไม่เป็นไรตัวเล็กก็อร่อย
นี่ดอกแครสีม่วง
หวาน อันนี้ไม่ขมเลย
ฮะ
ใช่ มันแบบมันหวานเลยอ่ะ ว้าสุดยอด
น้ำแก้วลำเด้อ
เอาเลย ผมชอบผักฉุนๆ
อืม
ไม่ให้มือเลยเหรอ
อยากจะมีโมเมนต์แบบคนเช็ดปากให้อะไรเงี้ย
มือดำๆพอจะเช็ดให้ได้ไหม
ไม่มีอ่ะ ไม่เอา
ทำไม รังเกียจกันแล้วเหรอ
สกปรก
<laughs> มือมันแค่ดำไม่เฉยมันสะอาด
มือไม่ค่อยล้าง
ล้าง เอาให้น้องข้าวโพดไม่ได้เนี่ย ข้างมันแหลม
เอาไว้ตามบนเถอะ วันนี้ปลาลูกไม่กินไม่ได้หรอกก้างมันเยอะ
กินยาก
ฟันก็ไม่ดี
เดี๋ยวปักคอเอา
ยิ่งปลาสลิดด้วย ข้าวโพด
ก้างมันเป็นแง่ง
อย่ากิน ห้ามไม่ได้อีก กินข้าวกับปลาจะได้ฉลาด
ทุกวันนี้ผมกินมาเป็นพันตัวแล้วนะ
ก็ไม่ฉลาดเนาะ
ไม่เกี่ยวหรอกนะคิดเอง
กินปานใดกับปึกคือเก่า
จำเข้าไป
ถ้าตัวใหญ่มันจะมีไข่ด้วย มาข้าวหมด
ทำไมผักมันนี้อร่อยมากเลย นี่ ขาวๆอ่อนๆ
ผักสดยายเก็บมาให้ใหม่ๆเลยวันนี้
มันหวานทุกอันเลยอ่ะ
ทั้งสองอย่างเนี่ย ดูสีมาเลย สดแจ๋วปลอดสารแน่ๆคุณผู้ชม นมไม่ชอบกระเจี๊ยบสด
มันลื่นๆ <laughs>
รส
เล่นสโต๊ะเอียงเลยอะ
เดี๋ยวเขาก็พักน้ำเพลงเพื่อรำแน่นอน
สุดยอด
นั่งดู
ผักก็กินไม่ได้ กินได้แต่ปลา อันนี้ให้ลูกใช่ไหม
นี่แหละให้พ่อมัน
กินเอง
<laughs>
<laughs> คิดว่าแกะให้เขาหมด
ข้าวหมดแล้วอะ เหลือแต่ปลาแล้ว กินผักเล่น ก้านจองฉาบน้ำมันคุณผู้ชม มันก็จะ นุ่มๆลื่นๆลงคอง่ายดี
หวานกว่าตอนมันดิบๆด้วยนะมันฉาบแล้ว
ก็กินดิบๆอ่ะ
ใส่ส้มตำอ่ะ
ปลาไป
ไม่เคยกินอ่ะ
ส้มตำข้าวลวก
ผมกินดิบๆ
ดิบๆมีอย่าง
เราอยู่บ้านย้ายออกมาไง กินดิบๆเลย
ย่างขาวๆอ่ะ
โอ้โห
เนื้อ
ผักชีอยู่ใกล้อันเนี้ยสุกไปด้วยเลยผักชีอ่ะ เอาให้หมดเลย
กิน ทำสะอาดอีกแล้ว
ไม่มันยืดติดมาด้วยไง
ยางพัก
แล้วเหรอ
ไปข้าวหมดแล้ว ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะมันก็กินข้าวกับน้ำพริกนะครับผมอร่อยมากเลยข้าวหมดไปเรียบร้อยแล้ว ข้าววันละครึ่งกิโลแบ่งกันคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ